สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยถึง Canon แปดสิบ ดี กัน Canon แปดสิบ ดี เป็นกล้องตัวตระกูลที่เป็นตัวเลข สอง ตัวที่เน้นเรื่องความคุ้มค่านะครับ ฟังก์ชันเนี่ยมีดึงมาจากกล้องรุ่นใหญ่ แล้วก็ราคาย่อมเยา อย่างสมัย หกสิบ ดี เนี่ยเขาก็ไปดึงความสามารถที่อยู่ใน เจ็ด ดี ลงมาใส่ใน หกสิบ ดี แปด ดี แปดสิบ ดี ตัวนี้เช่นกันนะครับ ไปดึงความสามารถที่อยู่ในกล้องรุ่นใหญ่ลงมา แม้แต่ในยี่ห้อเดียวกันหรือคนละยี่ห้อไม่มีความสามารถพวกนี้ เช่น ความสามารถในการเสียบหูฟังนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครถ่ายวิดีโอด้วยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ อยู่จะรู้เลยว่าไม่มีกล้องที่ราคาต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทตัวไหนที่มีช่องเสียบหูฟัง ไม่ว่าจะยี่ห้อ Canon หรือยี่ห้อใดๆก็ตาม แต่ Canon แปดสิบ ดี ตัวนี้เป็นรุ่นแรกครับที่มีฟังก์ชันนี้ แปดสิบ ดี มีความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล แต่ตรงนั้นไม่ใช่ไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ของเขาก็คือ Dynamic Range ในบรรดากล้องที่เป็น เอ พี เอส ซี Sensor ทั้งหมดของ Canon ตอนนี้นะฮะ รวมถึง เจ็ด ดี Mark ทู รุ่นใหญ่ด้วย ยังมี Dynamic Range ไม่เท่า แปดสิบ ดี ตัวนี้ครับ เซนเซอร์ของ แปดสิบ ดี ถูกพัฒนาให้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง ให้ Dynamic Range เนี่ยออกมากว้างมาก แม้แต่เราไปถ่ายภาพที่มืดๆมากๆ เราก็ยังสามารถที่จะดึง เวลาเราต้องการปรับภาพนะฮะ เราลองดึงขึ้นมาจะเห็นว่าภาพยังมี detail เราก็จะมีฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกเยอะฮะ เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันตัวบอดี้ของ Canon แปดสิบ ดี ทำจากโพลีคาร์บอเนตนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นโครเมเนเซียมอลลอย มีการซีลกันฝุ่น กันความชื้น ทำให้กล้องมีความคงทนในการใช้งานประมาณหนึ่งเลยทีเดียว ตัวบอดี้ด้านนอกเนี่ยออกแบบจะหน้าตาคล้ายๆกับ เจ็ดสิบ ดี แต่ว่าตัว grip อาจจะลึกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งทำให้การจับเนี่ยถือว่า กระชับดีมากขึ้น แต่อย่างไรก็ดีการออกแบบกล้องของ Canon ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้ว เนื่องจากว่าอย่างสมมติถ้าผมไม่เสียบสายอะไรเลยเนี่ยผมก็จะเห็นนะผมสามารถหยิบจอมาแล้วหมุนได้นะครับ ถ้าผมมีอุปกรณ์อื่นๆเสริมเข้ามา เช่น สมมติผมเสียบไมโครโฟน ในกล้องบางรุ่นเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเราเสียบสายต่างๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่เราเสียบเพิ่มเติมจะทำให้เราจับถือกล้องไม่ถนัดนะครับ แต่ว่าอย่างกรณี แปดสิบ ดี เนี่ยถึงผมจะเสียบอุปกรณ์ต่างๆ ผมก็ยังสามารถที่จะหมุนจอหรือว่าจับกล้องได้อย่างมั่นคงเหมือนเดิม อันนี้เป็นข้อดีของการดีไซน์บอดี้ของ แปดสิบ ดี Canon แปดสิบ ดี ตัวเซนเซอร์เนี่ยจะเป็นแบบ Dual Pixel นะฮะ จะเพิ่มความละเอียดขึ้นจาก เจ็ดสิบ ดี ที่เป็น ยี่สิบ ล้านขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล แต่ถึงแม้จะพิกเซลเยอะขึ้นแต่ Dynamic Range ของกล้องก็เพิ่มขึ้นนะครับ เราลองมาดูเทียบกันระหว่าง เจ็ดสิบ ดี กับ แปดสิบ ดี ถ้าผมถ่ายภาพอันนึงแล้วผมติด under มามืดๆเลย ผมลองเอาภาพที่ถ่ายมามืดๆนะฮะ ลองขยายขึ้นมาอีกสัก ห้า stop นะครับ จะเห็นว่าภาพของ แปดสิบ ดี ยังให้ detail แล้วก็มีจำนวนน้อยที่น้อยกว่ากล้องในยุค เจ็ดสิบ ดี เยอะมาก ตัว Dynamic Range ของเซนเซอร์ แปดสิบ ดี นี่นะครับ อย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเซนเซอร์ที่มี Dynamic Range สูงที่สุดในบรรดากล้องที่เป็น เอ พี เอส ซี Sensor ทั้งหมดของ Canon เลย ระบบวัดแสงของ แปดสิบ ดี ก็เช่นกันครับ ยกมาจาก เจ็ด ดี Mark ทู ระบบวัดแสงของตัว แปดสิบ ดี จะเป็นตัว อาร์ จี บี นะครับ วัดแสงเป็นสีมีทั้งหมด เจ็ด พันห้าร้อยหกสิบ พิกเซล แต่อันนั้นก็ยังไม่เท่ากับที่การมามีระบบอินฟราเรดวัดแสงอินฟราเรดเข้าไปด้วยทำให้ หนึ่ง การวัดแสงแม่นยำขึ้นนะครับ สอง การทำ auto white balance ก็แม่นยำขึ้นเช่นกัน จุดโฟกัส auto focus ตรงกลางก็เช่นกันนะฮะ จาก เจ็ดสิบ ดี ที่ทำได้ความมืดสุดลบ ศูนย์จุดห้า อี วี นะครับ แต่ตัว แปดสิบ ดี ยกเอาของ เจ็ด ดี Mark ทู ที่ทำได้ถึงลบ สาม อี วี มา จะเห็นว่ามีฟังก์ชันใหญ่ๆที่อยู่ใน เจ็ด ดี Mark ทู เนี่ยถูกใส่มาอยู่ใน แปดสิบ ดี ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว คราวนี้เรามาคุยถึงเรื่องฟังก์ชันของวิดีโอของ Canon แปดสิบ ดี กันนะฮะ ซึ่งเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งมากๆของ แปดสิบ ดี เลย โดยเฉพาะคนที่เรียกว่ามี production แบบกองโจรนะครับ คืออาจจะไม่ได้เป็นกองขนาดใหญ่แต่ต้องการงานดีนะครับ อย่างแรกเรามาดูฟังก์ชันการ auto focus อัตโนมัติของ แปดสิบ ดี กันนะครับ กล้อง Canon แปดสิบ ดี จะมีระบบที่เรียกว่า Dual Pixel นะครับทำให้การโฟกัสเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำ จะเห็นว่าผมเดินเข้าหากล้องเรื่อยๆนะครับ ระยะระนาบของผมกับกล้องเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ รวมถึงผมจะเดินไปทางซ้ายบ้างขวาบ้าง แต่กล้องก็ยังมีความสามารถโฟกัสหน้าผมได้อย่างชัดเจน นะฮะ อันนี้เป็นข้อดีของระบบ Dual Pixel ด้วยด้วยวิธีนี้เองเนี่ยไม่ว่าการถ่ายภาพที่มีการเปลี่ยนระยะระนาบไปเรื่อยๆ หรือคนที่เป็น production ขนาดเล็กนะครับ ถ่ายถ่ายมีกล้องคนเดียวแล้วก็ทำ production คนเดียว ก็มั่นใจได้ว่าการถ่ายภาพกล้องจะโฟกัสอยู่เสมอครับ ในตัว แปดสิบ ดี ยังสามารถถ่ายที่เป็น High Frame Rate ได้ด้วย เราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอแบบ Full High Def ได้ที่ หกสิบ เฟรมต่อวินาที และเอาภาพที่ว่าเนี่ยมาดึงทำเป็นวิดีโอแบบ Slow Motion ได้อย่าง smooth มากนะฮะ ในการโฟกัสเช่นกัน จะเห็นว่าบนโต๊ะผมมีข้าวของเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นระบบเขาเรียกว่า Follow Focus คนที่ถ่ายทำแล้วต้องการที่จะปรับการโฟกัสเนี่ยคงรู้จักมันดี ระบบ Follow Focus ที่ผมถืออยู่ในมือ สาม ชิ้นนี้นะครับ เกือบหมื่นบาท แต่ผมจะบอกว่ามันมีความจำเป็นน้อยมาก ถ้าเราต้องถ้าเราใช้ตัว แปดสิบ ดี เพราะว่า Canon แปดสิบ ดี จะมีฟังก์ชันในการระบบ Dual Pixel ของ แปดสิบ ดี เนี่ยจะมีความแม่นยำในการโฟกัสนะครับ เราสับแล้วก็รวมถึงฟังก์ชันในการทัชสกรีนทำให้เราสามารถเลือกจุดโฟกัสได้ง่ายมาก คราวนี้จากเดิมที่เป็น เจ็ดสิบ ดี เนี่ยความเร็วในการโฟกัสจะมีอยู่ระดับเดียว แต่ตัว แปดสิบ ดี เอาความสามารถของ เจ็ด ดี Mark ทู ที่สามารถปรับความโฟกัสว่าเราต้องการให้มีความนิ่มนวลหรือความรวดเร็วแค่ไหนมาได้ด้วยนะครับ เราสามารถไปที่เมนูตัว Movie Servo Auto Auto Focus Speed เนี่ยฮะ แล้วเราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการความเร็วเท่าไหร่อ่าอย่างผมเลือกเป็น Standard นะครับ จากนั้นเนี่ยผมมาที่โฟกัสนะฮะ จะเห็นว่าการโฟกัสเนี่ยจะค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดผมต้องการให้เร็วขึ้น นะครับ ผมสามารถมาที่เมนู เดิมนะฮะ แล้วมาที่ ตัวความเร็วระบบปรับให้เร็วขึ้นอีกบวกสอง นะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมฮะ จะเห็นว่าการโฟกัสเป็นไปอย่างนิ่มนวลแม่นยำ แต่ว่ามีความเร็ว ในระยะความเร็วในการโฟกัสมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าผมต้องการความนิ่มนวลให้ไปแบบ smoothly มาก ผมอาจจะลบไปที่ลบห้าเลยก็ได้ ลองดูนะฮะ ครับ ฮะ อันหนึ่งที่ ถือว่ามีอยู่ในกล้อง แปดสิบ ดี หรือว่าในกล้องราคานี้เนี่ยยังไม่มีในตัวอื่นในยี่ห้ออื่นด้วย ก็คือความสามารถในการเสียบหูฟัง ใครที่ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ถ่ายวิดีโอก็จะทราบว่า มันจะมีอาจจะต่อ external mic ได้นะครับ แต่ไม่สามารถต่อหูฟังได้ ดังนั้นหลายครั้งที่เราจะต้องดูระดับของเสียงเอาว่าเอ๊ะเสียงเข้าดีเรียบร้อยหรือเปล่า แต่ถ้ามีสัญญาณเสียงรบกวนเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเสียงรบกวนนั้นมากหรือน้อย ขนาดจะต้องคัดแล้วถ่ายใหม่ หรือว่าสามารถที่จะปล่อยผ่านไปได้นะครับ หลายๆครั้งก็ต้องวัดดวงกัน แต่เจ้าตัว แปดสิบ ดี เนี่ยให้หูฟังมาด้วย ดังนั้นคนที่ออกกองแล้วมีคนที่อยู่เบื้องหลังคนเดียวนะครับ ตอนนี้สามารถที่จะใช้หูฟังทำการมอนิเตอร์ไปได้แล้วว่าเสียงที่เราถ่ายออกไปเนี่ยถ้ามีเสียงรบกวน หรือว่าเสียงระดับเสียงเนี่ย โอเคหรือยังดังไปหรือเปล่าเบาไปไหม นะครับ ตอนนี้ไม่ต้อง เรียกว่าอันนี้ ในกล้องระดับต่ำกว่า ห้าหมื่น ตอนนี้ไม่มียี่ห้อไหนเลยครับที่มีมี แปดสิบ ดี อยู่ตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็การอย่างที่เคยพูดไปเรื่อง body design ว่าตัว แปดสิบ ดี เนี่ยออกแบบมาดีมากถึงเราจะเสียบสายเยอะแยะนะครับ แต่การใช้งานไม่มีอะไรที่จะไปติดขัดกับอะไรเลย ไฟล์ format ของวิดีโอใน แปดสิบ ดี ยังแบ่งมีไฟล์ให้เราสองประเภทนะฮะคือ หนึ่ง ไฟล์ที่เหมาะกับเวลาที่เราถ่ายวิดีโอแล้วไปใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ กับอีกหนึ่งไฟล์ที่เป็นไฟล์ประเภท เอ็ม โอ วี นะครับ ไฟล์ประเภทนี้เนี่ยจะเป็นไฟล์ที่จะมี format ในการเก็บที่เหมาะสมกับการตัด คือในเขาจะมีศัพท์เทคนิคเรียกว่า ไอ พี บี นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว เอ็ม โอ วี เนี่ยจะเป็น all I คือเป็น iframe ทุกๆอัน ซึ่งเหมาะกับการตัดต่อมากกว่า ดังนั้น แปดสิบ ดี จึงตอบสนองได้ทั้งคนที่ถ่ายวิดีโอแล้วเอาไปเปิดดูตามด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีอยู่ หรือเอาไปถ่ายวิดีโอแล้วต้องการจะไปตัดต่อนะครับ อีกจุดหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตัวเลนส์ที่มากับ Canon แปดสิบ ดี นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Canon มีผลิตเลนส์ออกมาประเภทหนึ่งที่เหมาะสมกับการถ่ายวิดีโอ คือมีการโฟกัสที่นิ่มนวลเรียกว่าเลนส์ เอส ที เอ็ม แต่อย่างไรก็ดี Canon ก็มีเลนส์ประเภทเลนส์ L หรือเลนส์ที่มีใช้ระบบโฟกัสที่เป็นอัลตราโซนิกที่มีความรวดเร็วในการโฟกัส เอส ที เอ็ม นิ่มนวล ยู เอส เอ็ม อัลตราโซนิกรวดเร็ว เมื่อก่อนเราต้องเลือก แต่ตอนนี้เนี่ยเลนส์ที่มากับตัว แปดสิบ ดี จะเป็นตัวนี้เลยฮะ Nano ยู เอส เอ็ม คือเป็นเลนส์ที่มีเอาระบบอัลตราโซนิกการโฟกัสแบบอัลตราโซนิกเข้ามาใส่ทำให้มีการโฟกัสที่รวดเร็ว แต่เอาระบบ เอส ที เอ็ม ใส่เข้าไปด้วยทำให้เป็นเลนส์ที่มีทั้งความรวดเร็วในการโฟกัส และความนิ่มนวลในการโฟกัสเหมาะกับงานวิดีโอและงานถ่ายภาพนิ่งทั่วไปด้วยเช่นกัน ดังนั้นสำหรับผมผมคิดว่ากล้อง แปดสิบ ดี ยังเป็นกล้องที่ขนาดกลางนะครับ แต่ว่าใส่ความสามารถในระดับมืออาชีพลงมาหลายอย่างด้วยกัน ใครที่เป็นกองถ่ายหรือต้องการภาพที่คุณภาพดีใน เอ พี เอส ซี size เนี่ย ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างให้ความคล่องตัวและความคุ้มค่าอย่างมากๆ ตามที่ Canon เขาตั้งใจไว้ในกล้องซีรีส์นี้ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ แปดสิบ ดี ก็ยังทำได้ดีอยู่เช่นกันนะครับ หวังว่าข้อมูลที่มาฝากกันวันนี้จะมีประโยชน์ แล้วพบกันเทปหน้าครับ สวัสดีครับ